ครั้งที่ 28
นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่า สมัยนี้ก็มีการฟังธรรม สมัยโน้นก็มีการฟังธรรม ผู้ใดสามารถที่จะทำให้บุคคลใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ บุคคลนั้นก็เป็นบุคคลผู้มีอุปการะมาก นั่นขั้นหนึ่ง ซึ่งในครั้งพุทธกาลก็จะเห็นได้ค่ะว่ามีพระสาวกมากทีเดียวที่ท่านทำให้พราหมณ์ผู้มีความเห็นผิด หรือว่าพวกเดรัจฉีปริพาชกผู้มีความเห็นผิดได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เพราะฉะนั้นท่านพระสาวกเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีอุปการะมากแก่พวกเดรัจฉีปริพาชกหรือพราหมณ์ที่มีความเห็นผิดแล้วก็เกิดความเห็นถูกขึ้น นั่นเป็นประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งผู้ใดได้รู้ว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธะนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาจากบุคคลใดบุคคลนั้นก็เป็นผู้ที่มีอุปการะมาก ท่านผู้ฟังคงจะได้ทราบเรื่องท่านพระสารีบุตร ท่านมีความเคารพในท่านพระอัสสชิ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้ท่านได้ฟังธรรมแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็อยู่ในประการที่ว่าเป็นผู้ที่ทำให้ท่านได้เห็นทุกข์ได้เห็นทุกขสมุทัยทุกขนิโรธะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี่ก็เป็นบุคคลที่มีอุปการะมากอีกบุคคลหนึ่ง ส่วนอีกบุคคลหนึ่งนั้นก็เป็นผู้ที่เมื่ออาศัยบุคคลนั้นแล้วทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือถึงความสิ้นอาสวะเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงอุปการะแก่พระสาวก ไม่ใช่แต่เพียงให้บรรลุคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลเท่านั้นแต่ยังอุปการะให้บรรลุคุณธรรมถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ทีเดียว ในขุททกนิกายเถรคาถาเตลุกานิเถรคาถามีข้อความว่า เรามีความเพียรค้นคิดธรรมะอยู่นาน ก็ไม่ได้ความสงบใจ จึงได้ถามสมณพราหมณ์ทั้งหลายว่า ใครหนอในโลกเป็นผู้ถึงฝั่งแล้ว ใครเล่าเป็นผู้ได้บรรลุธรรมะอันยังลงสู่อมตะ เราจักปฏิบัติธรรมะของใครซึ่งเป็นเครื่องให้รู้แจ้งปรมัตถ์เราเป็นผู้มีความคดคือกิเลสอันไปแล้วในภายใน เหมือนปลาที่กินเหยื่อฉะนั้น เราถูกผูกด้วยบ่วงใหญ่คือกิเลสเหมือนท้าวเวปจิตยาสูรถูกผูกด้วยบ่วงของท้าวสักกะฉะนั้น เรากระชากบ่วงคือกิเลสนั้นไม่หลุด จึงไม่พ้นไปจากความโศกและความร่ำไร ใครในโลกจะช่วยเราผู้ถูกผูกแล้วให้หลุดพ้น ประกาศทางเป็นเครื่องตรัสรู้ให้เรา เราจะรับสมณะหรือพราหมณ์คนไหนไว้เป็นผู้แสดงธรรม อันกำจัดกิเลสได้ จะปฏิบัติธรรมะเครื่องนำไปปราศจากชราและมรณะของใคร จิตของเราถูกร้อยไว้ด้วยความลังเลสงสัย ประกอบด้วยความแข่งดีเป็นกำลัง ฉุนเฉียว ถึงความเป็นจิตกระด้างด้วยใจ เป็นเครื่องรองรับตัณหา สิ่งใด มีธนู คือตัณหาเป็นสมุฏฐาน มีประเภท30เป็นของมีอยู่ในโลก เป็นของหนัก ทำลายหทัยและตั้งอยู่ ขอท่านจงดูสิ่งนั้นเถิด การไม่ละทิฏฐิน้อยๆ อันลูกศรคือความดำริผิด ให้อาจหารแล้ว เราถูกยิงด้วยลูกศรคือทิฏฐินั้นหวั่นไหวอยู่ เหมือนใบไม้ที่ถูกลมพัดฉะนั้น กรรมอันลามกตั้งขึ้นแล้วในภายในของเรา ย่อมพลันให้ผล กายอันเนื่องด้วยสัมผัสหกเกิดแล้วในที่ใด ย่อมแล่นไปในที่นั้นทุกเมื่อ เราไม่เห็นหมอที่จะถอนลูกศรของเราได้เลย หมอไม่สามารถจะเยียวยาเราด้วยศาสตราอย่างอื่นต่างๆชนิด ใครไม่ต้องใช้ศาสตรา ไม่ทำให้ร่างกายเราเป็นแผล ไม่เบียดเบียนร่างกายเราทั้งหมด จักถอนลูกศรอันเสียบอยู่ภายในหทัยของเราออกได้ ก็บุคคลผู้นั้นเป็นใหญ่ในธรรมะ เป็นผู้ประเสริฐ ลอยโทษอันเป็นพิษเสียได้ ช่วยยกเราผู้ตกไปในห้วงน้ำ คือสังสาระอันลึกขึ้นสู่บกได้ เราเป็นผู้จมอยู่ในห้วงน้ำใหญ่ อันเป็นที่สุดแห่งธุลี เป็นห้วงน้ำลาดไปด้วยมายา ริษยา ความแข่งดี และความง่วงเหงาหาวนอน ไม่มีใครจะนำออกได้ ความดำริทั้งหลาย อันอาศัยซึ่งราคะ เป็นเช่นกับห้วงน้ำใหญ่ มีธรรมะคืออุทธัจจะเป็นเสียงคำรน มีสังโยชน์เป็นฝน ย่อมนำบุคคลผู้มีความเห็นผิดไปสู่สมุทรคืออบาย กระแสตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง ตัณหาเพียงดังเถาวัลย์เกิดขึ้นและตั้งอยู่ ใครจะพึงกั้นกระแสตัณหาเหล่านี้ได้ ใครเล่าจะตัดตัณหาอันเป็นดังลดาวัลย์นั้นได้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงทำฝั่งอันเป็นเครื่องกั้นกระแสตัณหาเหล่านั้นเถิด อย่าให้กระแสตัณหาอันเกิดแต่ใจ พัดท่านทั้งหลายไปเร็วพลัน ดังกระแสน้ำพัดต้นไม้อันตั้งอยู่ริมฝั่งฉะนั้น พระศาสดาผู้มีอาวุธคือปัญญา ผู้อันหมู่ฤาษีอาศัยแล้ว เป็นที่พึ่งแก่เราผู้มีภัยเกิดแล้ว ผู้แสวงหาฝั่งคือนิพพานจากที่มิใช่ฝั่ง พระองค์ได้ประทานบันไดอันนายช่างทำดีแล้ว บริสุทธิ์ ทำด้วยไม้แก่นคือธรรมะ เป็นบันไดมั่นคงแก่เราผู้ถูกกระแสตัณหาพัดไปอยู่ และได้ตรัสเตือนเราว่าอย่ากลัวเลย เราได้ขึ้นสู่ปราสาทคือสติปัฏฐานแล้ว พิจารณาเห็นหมู่สัตว์ผู้ยินดีในร่างกายของตน ที่เราได้สำคัญในกาลก่อน โดยเป็นแก่นสาร ก็เมื่อใดเราได้เห็นทางอันเป็นอุบายขึ้นสู่เรือ เมื่อนั้นเราจักไม่ยึดถือว่าเป็นตัวตน ได้เห็นท่าคืออริยมรรคอันอุดม พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงทางอันสูงสุด เพื่อไม่ให้บาปธรรมทั้งหลาย มีทิฏฐิและมานะเป็นต้น ซึ่งเป็นดังลูกศรเกิดในตน เกิดแต่ตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพเป็นไปได้ พระพุทธเจ้ากำจัดโทษอันเป็นพิษ ได้ทรงบรรเทากิเลสเครื่องร้อยกรองของเรา อันนอนเนื่องอยู่ในสันดาน อันตั้งอยู่แล้วในใจของเราตลอดกาลนาน นี่เป็นผู้ที่รู้เรื่องกิเลสของตนเอง เห็นภัยของกิเลสที่ตนมีด้วย แล้วก็เป็นผู้ที่ใคร่ที่จะได้หมดจากกิเลสซึ่งเป็นโทษเป็นภัยนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านแสดงไว้ในครั้งโน้น และก็เราก็พอจะเปรียบเทียบกับตัวเราได้ ว่าเราเป็นผู้ที่เป็นไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ เหมือนกับถูกพัดไปด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว แล้วก็เมื่อมีความเห็นผิดก็ย่อมมีความหวั่นไหว มีความลังเล ถูกกิเลสต่างๆพัดพาไป แต่ว่าถ้าขึ้นสู่ปราสาทที่มั่นคงคือสติปัฏฐาน ก็เหมือนกับที่ท่านพระเถระได้กล่าวว่าท่านได้ถูกยกขึ้นจากน้ำที่ท่านตกลงไป ด้วยบันไดที่มั่นคง นี่คืออานิสงส์ของการฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ฟังให้ได้เหตุผล ให้ได้ความเข้าใจ ถึงแม้ว่าจิตใจจะเป็นโลภะ เป็นโทสะ เป็นโมหะ มุ่งลาภ มุ่งอะไรก็ตามแต่ ทำให้ เป็นไปด้วยอำนาจของกิเลส แต่เพราะเหตุว่าได้ฟังเนืองๆ ได้ฟังบ่อยๆ ก็สามารถที่จะมนสิการพิจารณารู้ลักษณะของธรรมะที่กำลังปรากฏนั้นตามความเป็นจริงได้ ในคราวก่อนกล่าวถึงท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งท่านเป็นพระอริยบุคคล มีข้อความที่ว่า ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีไม่เคยทูลถามปัญหาพระผู้มีพระภาค ถึงแม้ว่าท่านจะไปสู่ที่อุปัฏฐากของพระผู้มีพระภาคถึงวันละ2 ครั้งเป็นประจำ เพราะท่านคิดว่า พระตถาคตเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าผู้ละเอียดอ่อน เป็นกษัตริย์ผู้ละเอียดอ่อน เมื่อทรงแสดงธรรมะแก่เราด้วยข้าวพระหฤทัยว่าคฤหบดีมีอุปการะแก่เรามากดังนี้จะทรงลำบาก และท่านก็ไม่ทูลถามปัญหาด้วยความรักในพระศาสดาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับในเรื่องที่จะทำให้เข้าใจความคิดของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีชัดเจนขึ้น ในขุททกนิกายจุลนิเทศภาค2 ขัคควิสานะสุตตนิเทศ มีข้อความว่า บุคคลเมื่ออนุเคราะห์พวกมิตรและพวกที่มีใจดี ย่อมให้ประโยชน์เสื่อมไป ย่อมเป็นผู้มีจิตผูกพัน บุคคลเมื่อเห็นภัยนั้นในความสนิทสนม พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น ที่ยกข้อความนี้มากล่าวก็เพราะเหตุว่าเป็นเรื่องของการอนุเคราะห์ เป็นเรื่องของการให้ แต่ว่าการให้ที่เป็นประโยชน์ทั้งกับตนเองและผู้อื่นนั้นก็มี แต่ว่าที่เป็นโทษทำให้ประโยชน์เสื่อมไปนั้นก็มี ถ้าการให้นั้นเป็นไปด้วยความเป็นผู้มีจิตผูกพัน นี่คือความละเอียด ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็มีการอนุเคราะห์ มีการสงเคราะห์ มีการให้ มีการอุปการะกัน แต่การให้การอุปการะที่จะเป็นคุณประโยชน์จริงๆ นั้นเป็นอย่างไร ท่านแสดงไว้ว่าความเป็นผู้มีจิตผูกพันนั้นด้วยเหตุสองอย่าง คือเมื่อตั้งตนไว้ต่ำหนึ่ง ตั้งคนอื่นไว้สูงหนึ่ง หรือว่าเมื่อตั้งตนไว้สูงหนึ่ง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำหนึ่ง สำหรับการตั้งตนไว้ต่ำและก็ตั้งคนอื่นไว้สูง ก็คือด้วยความคิดว่า คนอื่นเป็นผู้ให้ ตนเป็นผู้รับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เป็นบิณฑบาต เป็นจีวร เป็นเสนาสนะ ถ้าเป็นการให้ด้วยความผูกพัน ถ้าเป็นผู้รับก็ตั้งตนไว้ต่ำ ตั้งคนอื่นไว้สูง คือคิดว่าคนอื่นให้ตนรับ ถ้าเป็นผู้ให้ด้วยความผูกพัน ก็ตั้งตนไว้สูง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำ คือด้วยความคิดว่าตนเป็นผู้ให้ คนอื่นเป็นผู้รับ เช่นมีความคิดว่า เพราะเราคนอื่นจึงถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น และมีความคิดว่าเราย่อมบอกบาลีบ้าง อรรถกถาบ้าง ศีลบ้าง อุโบสถบ้าง แก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเป็นดังนั้นท่านทั้งหลายยังสละชั้นไปสักการะเคารพนับถือบูชาบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าบุคคลเมื่ออนุเคราะห์พวกมิตรและพวกคนที่มีใจดี ย่อมให้ประโยชน์เสื่อมไป ย่อมเป็นผู้มีจิตผูกพัน ทุกท่านที่เกิดมา ก็ย่อมมีทั้งการให้การรับ แต่ว่าการให้ของผู้ใดยังเป็นการให้ด้วยการผูกพัน การรับของผู้ใดเป็นการรับด้วยการผูกพัน ในสูตรนี้อธิบายคำว่ามิตร ว่ามิตรมีสองจำพวก คือมิตรคฤหัสถ์หนึ่ง มิตรบรรพชิตหนึ่ง มิตรคฤหัสถ์นั้น ย่อมให้ของที่ให้กันยาก ย่อมสละของที่สละกันยาก ทำกิจที่ทำกันยาก อดทนอารมณ์ที่อดทนกันยาก บอกความลับแก่มิตร ปิดบังความลับของมิตร ไม่ละทิ้งในคราวที่มีอันตราย ถึงชีวิตก็ยอมสละเพื่อประโยชน์แก่มิตร เมื่อมิตรยากจนก็ไม่ดูหมิ่น ส่วนลักษณะของมิตรบรรพชิตนั้น ก็อธิบายไว้ว่า ภิกษุเป็นที่เคารพ เป็นผู้ควรแก่การสรรเสริญ เป็นผู้อดทนถ้อยคำ เป็นผู้ทำถ้อยคำเล็ก ย่อมไม่ชักชวนในเหตุอันไม่ควร ย่อมชักชวนในอธิศีล ในการขวนขวายบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด ย่อมชักชวนในการขวนขวายบำเพ็ญอริยมรรคมีองค์แปด นี้ชื่อว่ามิตรบรรพชิต สำหรับลักษณะของคนที่มีใจดี ก็มีคำอธิบายว่า การไปสบาย มาสบาย การยืนสบาย นั่งสบาย นอนสบาย พูดสบาย เจรจาสบาย สนทนาสบาย ปราศัยสบายกับบุคคลใด บุคคลนั้นท่านกล่าวว่าคนที่มีใจดี และในพยัญชนะข้างต้นก็ได้แสดงแล้วว่า บุคคลเมื่ออนุเคราะห์พวกมิตรและพวกที่มีใจดี การอนุเคราะห์ท่านก็จะสังเกตได้ว่าท่านย่อมอนุเคราะห์มิตร และผู้ที่มีใจดี เพราะเหตุว่าผู้ใดที่เป็นมิตร ผู้นั้นก็ย่อมรับการอนุเคราะห์ หรือว่าคนที่มีใจดีก็ย่อมจะง่ายแก่การที่จะอนุเคราะห์ด้วย ไม่เหมือนกับผู้ที่ไม่ใช่มิตร และก็ผู้ที่ไม่ใช่คนใจดี การอนุเคราะห์ก็อนุเคราะห์กันยาก ทั้งผู้ที่จะอนุเคราะห์และผู้ที่จะรับการอนุเคราะห์ด้วย แต่ถ้าผู้ใดเป็นมิตรกัน ก็อนุเคราะห์กัน และก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งมิตรคฤหัสถ์หรือว่ามิตรบรรพชิตหรือว่าคนที่มีใจดีก็ตามก็ย่อมจะมีเหตุการณ์ที่จะทำให้อนุเคราะห์กันเสมอ แต่ต้องระวัง ในการอนุเคราะห์นั้น อย่าให้ประโยชน์เสื่อมไป การอนุเคราะห์ ควรจะเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนทีเดียว การให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้คนอื่นได้รับความสะดวกสบายนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ควรกระทำ แต่ว่าเมื่อกระทำ ก็ควรที่จะไม่ให้ประโยชน์เสื่อมไปด้วย สำหรับประโยชน์ที่เสื่อมนั้นก็มีข้อความอธิบายไว้ว่า ได้แก่ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองประโยชน์ชาตินี้ชาติหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งเสื่อมไป อันตรธานไป ที่ประโยชน์จะเสื่อมนั้นก็ต้องเป็นอกุศล ที่อกุศลจะเกิดขึ้นในการอนุเคราะห์สงเคราะห์นั้นท่านแสดงว่าย่อมเป็นผู้มีจิตผูกพัน และในพระสูตรนี้ก็อธิบายว่าการเป็นผู้มีจิตผูกพันนั้น มีด้วยเหตุสองอย่าง คือหนึ่งเมื่อตั้งตนไว้ต่ำหนึ่ง ตั้งคนอื่นไว้สูงหนึ่ง ประการที่สอง เมื่อตั้งตนไว้สูงหนึ่ง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาให้เวลารับก็อาจจะมีความรู้สึกผูกพันว่า ตนเองต่ำบ้างคนอื่นสูงบ้างหรือว่าตนเองสูงคนอื่นต่ำบ้าง เพราะฉะนั้นข้อความที่อธิบายเรื่องตั้งตนไว้ต่ำตั้งคนอื่นไว้สูงและตั้งตนไว้สูง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำ ตั้งตนไว้ต่ำตั้งคนอื่นไว้สูงคือเมื่อตนเองเป็นฝ่ายรับก็ตั้งผู้ให้ไว้ในฐานะสูงได้แก่ความคิดผูกพันว่าคนอื่นเป็นผู้ให้ตนเองเป็นผู้รับ ถ้าจิตใจในขณะนั้นผ่องใสเป็นกุศลก็เป็นความกตัญญูกตเวที ก็ไม่อยู่ในฐานะที่ว่าเป็นผู้มีจิตผูกพัน แต่ถ้าบางครั้ง ผู้รับเกิดมีความรู้สึกผูกพันว่า ไม่ว่าผู้ให้นั้นจะชักชวนให้เป็นไป ในเรื่องของอกุศลก็ตาม ก็ควรที่จะคล้อยตามทำตามเพราะเหตุว่าตนอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รับ ก็ย่อมทำให้ประโยชน์ของตนเสื่อมและก็ ย่อมจะทำให้ประโยชน์ชาตินี้ชาติหน้าเสื่อมด้วยเพราะเหตุว่าเมื่อผู้ให้ชักชวนไปในทางที่เป็นอกุศลผู้รับซึ่งมีจิตผูกพันว่าจะต้องเชื่อหรือว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติตามในฐานะที่เป็นผู้รับแล้วก็ทำอกุศลนั้นตามก็จะทำให้ประโยชน์เสื่อมได้ หรือว่าในเรื่องของธรรมะก็อาจจะเป็นได้ เพราะเหตุว่า บางท่านได้รับฟังธรรมะจากท่านผู้หนึ่งผู้ใด ก็มีความผูกพันตนเองในฐานะที่เป็นผู้รับ เพราะฉะนั้นความผูกพันนี้ก็อาจจะทำให้จำเป็นต้องเชื่อตามทุกสิ่งทุกอย่าง จำเป็นต้องเชื่อตามประพฤติตามทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วย หรือว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยเหตุผล ก็ย่อมทำให้ประโยชน์ตนเสื่อม ทั้งประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ชาติหน้า ประโยชน์อย่างยิ่งด้วย ผู้ที่มีความเห็นอย่างพระเทวทัตก็มีเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านพระเทวทัตมีความเห็นอย่างไร มีความต้องการที่จะแตกแยกออกไปอย่างไร ผู้ติดตามท่านพระเทวทัตก็ติดตามไป โดยฐานะที่มีความผูกพันกับท่านพระเทวทัต นี่ก็สำหรับผู้ที่รับและก็ตั้งตนไว้ต่ำ ตั้งคนอื่นไว้สูง ซึ่งเป็นเรื่องของอกุศล ไม่ใช่เรื่องของกตัญญูกตเวที สำหรับข้อความที่ว่าตั้งตนไว้สูง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำ ในสูตรนี้อธิบายว่า ได้แก่การคิดผูกพันว่าตนให้คนอื่นรับ เช่น เพราะเราคนอื่นจึงถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ เป็นต้น เราย่อมบอกบาลีบ้าง อรรถกถาบ้าง ศีลบ้าง อุโบสถบ้าง แก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเป็นดังนั้น ท่านทั้งหลายยังสละชั้น ไปสักการะเคารพ นับถือ บูชาบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า บุคคลเมื่ออนุเคราะห์พวกมิตรและพวกคนที่มีใจดี ย่อมให้ประโยชน์เสื่อมไป ย่อมเป็นผู้มีจิตผูกพัน ถ้าผู้ให้ตั้งตนไว้สูง และก็ตั้งผู้รับไว้ต่ำ ขณะนั้นไม่ใช่การอนุเคราะห์ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีความผูกพันว่าผู้รับจะต้องเคารพนับถือสักการะตนซึ่งเป็นผู้ให้ นี่เป็นอกุศล เพราะเหตุว่าอนุเคราะห์เพื่ออะไร เพื่อให้บุคคลนั้นมีความเห็นถูก มีความเข้าใจถูก เป็นการอนุเคราะห์ที่แท้จริง แต่ไม่ใช่ผูกพันไว้ว่าผู้รับจะต้องมาเคารพ มานับถือ หรือว่ามาสรรเสริญ เป็นการตั้งตนไว้สูง ตั้งคนอื่นไว้ต่ำ เป็นอกุศล ไม่ควรจะมี ถ้าผู้ใดมีก็ควรจะขัดเกลา เพราะเหตุว่าไม่ควรจะเป็นผู้ที่สะสมอกุศล และสำหรับคำว่าภัย เพราะเหตุว่าในข้อความนั้นมีว่า บุคคลเมื่อเห็นภัยนั้นในความสนิทสนม พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น คำว่าภัยก็ได้แก่ ชาติภัย ชราภัย พยาธิภัย มรณะภัย ราชภัย โจรภัย อัคคีภัย ภัยคือการติเตียนตน ภัยคือการติเตียนของผู้อื่น ภัยคืออาชญา ภัยคือทุคติเป็นต้น เวลานี้ที่เราต้องเกิดกันอยู่เรื่อย ก็เพราะเหตุว่ายังมีกิเลส ยังมีอกุศลอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีความผูกพันแม้ในการให้ แม้ในการรับ ก็เป็นกิเลส เป็นอกุศล ซึ่งย่อมไม่พ้นจากภัยคือการเกิด